สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม เจ็ด บาปนะฮะ แล้วก็ใกล้จะออกแล้วสำหรับตู้ Collab Towerofgod นะฮะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง Tierlist ตัวละครกันสักนิดนึงก่อนที่จู้จะจากไป แล้วก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่ลังเลว่าจะกดต่อดีไหม หรือว่าจะพักไปกดตู้เฟสที่กำลังจะเข้ามาต่อจากนี้นะฮะ มาเรามาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะฮะ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะคะ ให้คุณมองทางนี้ The Hunt Shop ร้านเติมเกมราคาถูกที่คุณมั่นใจได้ว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการ refund แน่นอนทักไปได้เลยทางเพจ The Hunt Shop หรือว่า ไลน์ at The Hunt Shop นะฮะ
มาฮะ ในส่วนของ Tierlist รอบนี้จะรวมเป็นสอง collab เลยนะฮะ เพราะว่าใน collab Overlord นั้นเราไม่ได้ทำไว้ ก็เลยถือโอกาสควบรวมสอง collab ไปเลยนะฮะ ซึ่งเราจะมาที่ Overlord กันก่อนสำหรับ Overlord เนี่ยมันมา collab ด้วยกัน สี่ ตัวใช่ไหม เดี๋ยวขอย้อนก่อนนะจำไม่ได้ ไปที่อัตลักษณ์แล้วก็มาที่ collab นั่นเอง ตัวแรกสำหรับ Overlord นั้นเอาที่จำได้เลยก็จะเป็น I นะฮะ ท่าน I เนี่ยเราให้อยู่ใน Tier A นะฮะสำหรับคนอื่นอาจจะไม่รู้แต่ I ของเราเนี่ยอยู่ใน A เพราะว่าถึงแม้ว่านางจะมีบังคับสั่งตาย แล้วก็มีลดความสามารถในการโจมตีแบบหมู่ แต่ด้วยความที่ตัวละครมันไปทางแบบออกทางแบบกึ่งกึ่ง support ไม่ได้มี damage จัดจ้านแบบตัวอื่นๆ กว่า damage จะจัดจ้านเนี่ย อย่าง skill แรกเนี่ยก็จะต้องใช้เขาเรียกว่าอาจจะขั้น สอง ขึ้นไป หรือไม่ก็ขั้น หนึ่ง เมื่อตัวละครฝั่งตรงข้ามที่เป็นศัตรูเนี่ยมี stack ครบ สี่ stack สำหรับ stack เอกลักษณ์แล้วเนาะแล้วก็ถ้าสั่งตายเนี่ยข้อเสียคือมันล้างได้นะฮะแต่เอาจริงๆอ่ะกว่าจะยื้อไปถึงตอนนั้นอ่ะกว่าจะยื้อไปถึงตอนนั้นแล้วนะก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล้มหายตายจากไปก่อนหรือว่าอย่างเราเจอเนี่ยถ้าเราเจอทีมที่มีไอ ลงสนามเนี่ยเราอาจจะเก็บในด้านของ ไอก่อนแน่นอนอะเรากลัวสั่งตายและเราไม่มีตัวที่ล้าง debuff ไปด้วยนั่นเองนะฮะสำหรับเราเนี่ยอยู่ใน tier A แต่ถามว่า A เนี่ยเล่นได้ไหม A ไม่ได้กากนะดูจากภาพเลยนะ A ไม่ได้กากสำหรับเราเนี่ยยังมี B กับ C อีกนะปัจจุบันใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย A ไม่ได้แย่แต่ก็ถือว่าเล่นได้แล้วต้องการทีมพอสมควรถัดมานะฮะคือตัวละครในตัวหนึ่งที่แจกฟรีเลยสำหรับ Overlord ก็คือโคคิวทัสนั่นเองซึ่งโคคิวทัสเนี่ยเป็นตัวละครแจกฟรีที่ค่อนข้างดีนะฮะถึงแม้ว่า stat ที่เพิ่มขึ้นให้ทีมจะไม่เทียบเท่ากับน้องเบ็ดแดงนะฮะเพราะว่าเอกลักษณ์เนี่ยจะเพิ่ม stat ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ล้าง debuff เหมือนกับเบ็ดแดงเลยนะฮะทุกครั้งที่ตัวเองใช้ skill แต่ว่าเบ็ดแดงเนี่ยจะเป็นการ rank up แทนนะฮะหาก rank up ก็จะล้าง debuff ใช่ไหมแล้วก็โคคิวทัสเนี่ยจะเพิ่มพลังชีวิตนะฮะหากตัวเองล้าง debuff ได้สูงสุดเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะห้า stack แปด ห้า สี่สิบ อันนี้เขาเรียกว่าจะยังไม่ได้เห็น content อะไรในการลงมากมายเท่ากับเบ็ดนะ เพราะเบ็ดเนี่ยมันมีในด้านของ buff ที่เพิ่ม stat พื้นฐานสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก rank สามนะ buff เหมือนอาร์เธอร์เลย แล้วก็เพิ่มความสามารถด้านการโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังจะไปลงในด้านของบอสกิล final boss อะไรบ่อยๆนะฮะ เนื่องจากล้าง debuff ได้บ่อยโคคิวทัสเนี่ยเพิ่ม stat ทั้งหมดก็จริงแต่เพิ่มแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ถ้า content ไหนที่เป็น content ใช้เลือด content ใช้เลือดโคคิวทัสจะเห็นผลมากสุดนะฮะ เพราะว่าจะเพิ่มเลือดต่างๆนานาเนี่ยอยู่ที่สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะ เพราะว่า stat ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ จากอาวุธศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พลังชีวิตสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเอกลักษณ์ แต่ว่าข้อเสียคือมัน buff แค่ สาม turn จำเป็นจะต้องให้มันครบ ห้า stack ในระยะเวลานั้นอะไม่งั้นจะต้องเก็บเรื่อยๆ แล้วก็จำเป็นจะต้องมี debuff ให้ถอน ซึ่งต่างกับเบ็ดแดงที่ rank up ตัวเองเท่านั้น เอาไว้ง่าย rank up ตัวเองเท่านั้นเพื่อให้ buff ในด้านของ skill rank สามให้ได้นะฮะ แล้วก็ถ้าถ้าไม้ตายของใครเยอะๆเนี่ยก็จะมี buff สร้าง damage เพิ่มเติมให้ด้วย มาต่อกันที่ Overlord ตัวต่อไปนะฮะ นั่นก็คือเซลเทียนั่นเองเซลเทียเนี่ยไม่อยู่ สอง เอส ไม่ได้เลย เพราะว่านางเป็น damage ที่จัดจ้านมากๆ ถึงแม้ว่าตัวเองจะใส่เป็นเลือดป้องกันหรือว่าเลือด critical ก็ตามนะฮะ เพราะว่าเซลเทียเนี่ยมีเอกลักษณ์ความบ้าคลั่งที่จะเพิ่มความสามารถด้านการโจมตีของตนเองเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อติดบ้าคลั่ง ความสามารถด้านการโจมตีก็เช่นโจมตี crit rate crit damage เจาะเกราะพวกนี้นะฮะ ซึ่งมันแรงมากๆเลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหักล้างด้วยตัวเองเนี่ยจะโดนลบความสามารถด้านการป้องกันลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าหักล้างนี้แย่มากไหม ไม่แย่มาก เพราะว่าเซลเทียเนี่ยมีการดูดเลือดให้ตัวเองแล้วก็ทีมเนี่ยที่แรงมากๆ แล้วยังมี skill หมู่อีกต่างหากที่เมื่อใช้แล้วจะติดเชื้อนะฮะ ก็คือเด้งเลือดไม่ขึ้นทำเอวแดงไม่ทำงานนั่นเอง แล้วก็จะไป combo กับเอกลักษณ์ที่เมื่อใช้ skill หมู่ทำให้อีกฝั่งเนี่ยติดเลือดไหล เลือดไหลเนี่ยจะไหลแรงตาม damage นะฮะ แล้วก็หากใช้ skill เดียวหลังจากแปะเลือดไหลไปแล้วเนี่ยจะทำให้เซลเทียเนี่ยสร้าง damage เพิ่มขึ้น สอง เท่า แล้วก็ crit damage เพิ่มขึ้น สอง เท่า สอง เท่าคือไง ขั้นแรกจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เป็น สามร้อย ขั้น สอง จาก สองร้อยห้าสิบ ก็เป็น ห้าร้อย ขั้น สาม เป็น เก้าร้อย โอ้โห เก้าร้อย แล้วไป combo กับอาวุธศักดิ์สิทธิ์อีก หากตัวเองใช้ skill โจมตีเดียวหรือว่าโจมตีหมู่ใส่ศัตรูที่มีเอฟเฟกต์เลือดไหลเนี่ยจะดูดเลือดนะฮะ จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครเราทั้งทีมเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งหากเราตี หนึ่งแสน ก็จะฟื้น สามหมื่น นั่นเอง สามหมื่น เลยนะ แล้วถ้าหากเราตี สองแสน สามแสน นะก็จะเพิ่มเท่าไหร่อ่ะ ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วมันเรียกได้ว่าพลิกชีวิตไปเลย ซึ่งเราก็ได้ใช้เซลเทียเนี่ยในการลง Hero Arena Challenger นะฮะ ถึงแม้ว่าจะเปิดที่หลัง แต่ว่าเซลเทียนี่แหละคือผู้พลิกบทบาทนะฮะทำให้เราชนะมาได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะฮะ ไม่แปลกใจเลยที่ว่าเป็น collab ที่เรียกได้ว่ามีตัวเก่งก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ถัดมา แน่นอนว่าขาดไม่ได้เลยก็คือแม่สาวสวยเซ็กซี่อันเบโดของเรานั่นเอง ใครเห็นก็ต้องบอกว่าโคตรโกง เป็น collab ที่ควรจะมีไม่มีไม่ได้ ไม่มีไม่ได้เลยนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่นางเคาน์เตอร์แรงตามพลังโจมตี แล้วยังจะแรงตาม buff บนหัวอีก ซึ่งตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม buff ให้ตนเองได้จากการที่แค่โดน damage สกิดเท่านั้น จะเพิ่มความสามารถให้แก่ตนเองสูงสุดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะว่า buff ละ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มความสามารถด้านการโจมตีให้ตนเองนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือมันเยอะมากเลยนะ แน่นอนว่าเคาน์เตอร์ติด cri แน่นอนนะ แล้วยังจะเริ่ม turn มาจะป้องกันสมบูรณ์อีกก็คือลด damage ที่ตัวเองได้รับเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยั่วยุศัตรู แน่นอนว่า skill โจมตีเดี่ยวเนี่ยจะบล็อกไม่ให้เพื่อนเราเนี่ยตายก่อนวัยอันควรนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีท่าโจมตีเดี่ยวที่จะลด damage ที่สร้างอีก ทำให้อีกฝั่งตีเราเบาลงให้เราเก็บ stack ได้ง่ายขึ้นนะฮะ ซึ่งไอ้ไอ้ความโกงของเซลเทียนจริงๆมันอยู่ในแค่เอกลักษณ์กับท่าเคาน์เตอร์หลักๆเลยนะฮะ เพราะว่าหากเราโดนตีเราก็จะได้ buff หากเราไม่กล้าตีอันเบโด อันเบโดก็จะแจก debuff ให้อีกฝั่งเนี่ยโดนแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นไง สุดยอด แล้วอย่างถ้าตัวเองถูกถอนตั้งท่าก็จะเพิ่มความสามารถด้านการโจมตีให้พันธมิตรเผ่าไม่ระบุอีก โอ้โห เป็นไง เนี่ยคือความโกงของ collab อันเบโด เรียกได้ว่าขอแค่ตั้งท่าขึ้นมือเท่านั้นแหละ ไปได้ทุกที่จริงๆ อ่ะ ยกเว้นงูไว้ตัวหนึ่งเพราะว่างูยังจบยากอยู่นะฮะ ถ้าเป็นอันเบโด เอาเป็นว่าเป็นตัวละครที่เอาไงๆต้องพูดไงวะ เป็นตัวละครที่ไม่เสียใจกับการเติม flare ให้แม้แต่นิดเดียว ถ้าพูดถึงการใช้งานอะอะลงทุนไป เจ็ดร้อย แปดร้อย อย่างเงี้ย แล้วเราใช้งานได้ยาวนานมากๆ ความโกงเป็นนิรันดร์นะตอนนี้ก็ถือว่าถือว่าดีใช้งานได้ดีคุ้มค่านะฮะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเก่งเกินไปด้วยซ้ำค่อนข้างที่จะเก่งเกินไปด้วยซ้ำฮายูริมาถอนตั้งท่าอ่าเป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็ยังไม่ถือว่าไม่ค่อยเจอบ่อยยูริไม่ค่อยเจอบ่อย เป็น collab ที่ไม่ค่อยเจอบ่อยเท่าไหร่นะฮะ <laughs> เอออาจจะเจอยูริใน Hero Arena หรือ War บ่อยกว่านี้นะฮะ ก็อย่างว่าแหละอันเบโดมันโกงเกินไปจริงๆ สมควรแล้วอาจจะอยู่ สาม เอส ด้วยซ้ำอันเบโดอ่ะแต่เราสูงสุดอยู่แค่ สอง เอส เนาะและแน่นอนว่า collab รอบนี้นะฮะ Towerofgod Collab ที่เกือบจะอ่อมที่สุดแล้วแหละ เนื้อเรื่องก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีมาน้อยมากๆ เทียบกับเกม Towerofgod ที่เอา เจ็ด บาปไป collab อ่ะมันมีเนื้อเรื่องด้วยทำให้ฝั่ง เจ็ด บาปของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะอ่อมเอาไว้ง่ายมันค่อนข้างจะอ่อมนั่นเองมากันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะฮะเป็นพัมพระเอกของเรานั่นเองหรือว่าอยู่ในร่างของจูเวลเล่เกรสนั่นเองนะฮะเป็นตัวสาย พี วี อี จ๋าๆเลยนะฮะที่สามารถอัพ rank ให้ตนเองได้เมื่อทอนถูกปิดเมื่อทอนถูกปิดนะเพราะว่าเอกลักษณ์ของนางเนี่ยเปิดไฟมาเลยเนี่ยจะเปิดใช้งานทรอนสอง turn นะฮะแล้วก็เมื่อเปิดใช้งานทรอนเนี่ยจะเพิ่ม damage ที่พวกพ้องสร้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่พวกพ้องได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในระยะเวลาสอง turn เนี้ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจาก buff นี้นะฮะแล้วก็เมื่อทอนหายไปเมื่อทอนหายไปปุ๊บเราจะได้ buff stat พื้นฐาน ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ครั้ง เพราะว่าอะไรทำไมถึงใช้ หนึ่ง ครั้ง เพราะว่ามันจะไป combo กับท่าไม้ตายนะฮะซึ่งเอาไว้ก่อนแล้วก็เมื่อทอนหายไปหลังจากที่เพิ่ม stat พื้นฐานแล้วเนี่ยมันจะ rank up ให้ตนเอง rank up ให้ตนเอง ซึ่งช่วงเวลานี้แหละเป็นเวลาที่เราจะต้องรวมการ์ดนี้ให้ได้นะเพราะว่าจะได้จบไวๆเป็น rank สามนั่นเองไม่รวมก็ได้นะฮะอ่ะแล้วมาถึงทรอนนะฮะหากทรอนหมดทำยังไงทรอนหมดก็คือจะต้องใช้ท่าไม้ตายนั่นเองเพื่อ stack ทอนอีกรอบ อันนี้ก็จะอาจจะยุ่งยากเรื่องการเก็บเกรดในเกมยื้อนิดนึงนะฮะซึ่ง หลักๆของจูก็คือการเพิ่ม stat ให้ทีมในด้าน stat พื้นฐานโจมตีป้องกันเลือดนะฮะส่วน buff อันนี้จะเพิ่มสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับคุ้มกัน debuff ซึ่งมัน combo กับเอกลักษณ์เลยจะเพิ่ม stat พื้นฐาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากเอกลักษณ์ทำให้เพิ่มสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆมันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละเพราะว่าจากอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่จะเพิ่มเอฟเฟกต์เกี่ยวกับ buff stat พื้นฐาน stat ทุกอย่างเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งเท่ากับว่า buff ของตัวเองเนี่ยจะเพิ่มได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะอาจจะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ buff stat พื้นฐานได้ค่อนข้างจะสูงที่สุดในเกมนะมั้งด้วยเอกลักษณ์กับ buff ที่มีนะแต่ณปัจจุบันอะคอนเทนต์ที่เห็นยังลงไม่ได้เยอะหลักๆก็จะเป็น Final Boss Zahard นะฮะซึ่งการสู้กับราชาเทพอสูรเนี่ยราชาเทพอสูรเนี่ยมันยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเห็นผลนะใช้เบ็ดแดงตัวนี้ดีกว่าเออตัวนี้มันมีเพิ่มความสามารถในการโจมตีไงซึ่งจูไม่มีพอมันไม่มีปุ๊บและยิ่งถ้าเราไม่มีอันเวโดนะเราก็จะโดนท่าหยดเลือดของราชาแล้วก็ลดลดเกรดลดการ์ดอะไรเยอะแยะไปหมดทำให้วุ่นวายนะฮะเพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขเรื่อง buff ความสามารถในการโจมตีอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวมองว่าพัมเนี่ยอยู่ระดับ S นะฮะอยู่ระดับ S ซึ่งเอาแค่ความสามารถเนาะยังไม่พูดถึงการลงคอนเทนต์ต่างๆความสามารถนั้นเราให้อยู่ระดับ S เนาะถัดมาคือฮายูริจาฮาเจ้าหญิงนั่นเองนะฮะตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่มความถึกให้กับทีมมนุษย์ได้อย่างดีเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะลงทุนนะฮะเพราะว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของนางเนี่ยจะเพิ่มต้านทานคลีและป้องกันคลีให้พันธมิตร สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ทีมเนี่ยถึกมากๆรวมกับที่อีกฝั่งเนี่ยหากมี stack ดอกกุหลาบจากการที่ยูริโจมตีหรือว่าอีกฝั่งโจมตีทีมเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยจะสร้าง damage ลดลงนะฮะสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์จากการมี stack ดอกกุหลาบไว้นั่นเองซึ่งดอกกุหลาบเนี่ยเป็น debuff เทาด้วยลบออกไม่ได้แต่จะหายไปตามกาลเวลานั่นเองเหมือนความรักของเราเลยนะอะจุยเรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าลงทุนทำให้ทีมมนุษย์เนี่ยอัปเกรดความถึกขึ้นมาได้เยอะมากๆเยอะมากๆจริงๆจากการที่มีอาร์เธอร์ด้วยนะฮะอาร์เธอร์เขียวที่ซับ stat เพิ่มเลือดนะเนาะทำให้ทีมเนี่ยยืนได้มากขึ้นแต่ด้วยความที่มันมันไปทางแบบสาย support กับ debuffer ซะมากเลยให้อยู่ระดับ Tier S ก็พอ Tier S นะฮะไม่ใช่ตัวที่แย่นะฮะแล้วก็ไม่ใช่ตัวที่อยู่ระดับกลางๆก็เป็นตัวที่อยู่ระดับที่ค่อนข้างจะสูงแต่ไม่ได้สูงเท่า เอส เอส นั่นเองตัวสุดท้ายของ collab กันบ้างนะฮะคือจาฮาร์ดโอ้โหมาแค่สามตัวเองอ่อมมากจาฮาร์ดเป็นตัวที่เล่นได้ดีถ้าเราเข้าใจนะฮะเล่นได้ดีมากๆด้วยการที่ buff จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะยิ่งโดนลบแล้วจะเปลี่ยนไวมากขึ้นนะ <laughs> เออโดนลบแล้วเปลี่ยนไวมากขึ้นมีทั้งอมตะมีทั้งตีเดียวแรงมีทั้งลด damage ที่อโนได้รับมี ทั้งตีแรงตามแรงโอ้โหเยอะแยะไปหมดเยอะแยะมาก เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เล่นสนุกเล่นสนุกนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแรงถ้าเรากำหนด turn ได้ถูก ถ้าเราเข้าใจ turn ได้ถูกอารมณ์มันเหมือนกับเมอร์ลีนเมอร์ลีน Infinity ที่ต้องมานั่งนับ debuff บนหัวนั่นแหละฮะประมาณนั้นเอาง่ายๆคือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมาฮะค่อนข้างดีใช้งานง่ายอยู่กับทีมอันโนได้ดี แต่ณปัจจุบันอาจจะลง content ได้ไม่เยอะนอกจาก พี วี พี กับ Guild War พี วี พี Guild War แล้วก็ Hero Arena ก็ประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็สั้นๆเลยว่าเป็นตัวเก่งที่อยู่ระดับ เอส เอส สำหรับเรานะสำหรับคนอื่นไม่รู้คือเราใช้งานมาเนี่ยเราให้อยู่ระดับนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Tierlist Collab ควบ สอง อันเลยระหว่าง Overlord กับ Towerofgod นะฮะหวังว่าจะพอเป็นข้อมูลในการเลือกปั้นได้ไม่มากก็น้อยนะฮะภาพนี้เป็นภาพที่ อิงจากการจัด tier รอบที่แล้วเมื่อ สี่ห้า เดือนก่อนใช่ปะวะไม่ใช่สิเมื่อกี่เดือนก่อนวะนั่นแหละฮะคลิปที่แล้วนะ tier collab ก็ประมาณนั้นแหละวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแต่ว่าก่อนจะไปอย่าลืมว่า collab Stranger Things ยังไม่มานะฮะยังไม่มายังไม่มาในส่วนของ rerun แล้วก็ยังไม่มาในส่วนของอาวุธศักดิ์สิทธิ์เราเลยไม่สามารถจัดได้นะฮะจริงๆจะมีไม้หรือวิวีตัวหนึ่งแต่เราหาภาพไม่เจอเนาะเอาเป็นว่ารู้กันว่า Collab Stranger Things นั้นมี สี่ ตัวละครนะฮะซึ่งตัวละครที่น้อยที่สุดสำหรับ Collab ณปัจจุบันเนี่ยจะเป็น Towerofgod ซึ่งมีแค่ สาม ตัวเท่านั้น Ha yuri zahard jyu viole grace แล้วก็ข้อมูลจาฮานั่นเองขอตัวลาไปก่อนนะฮะขอให้มีความสุขขอให้ไม่เกลือในตู้ ดี เอ็น Valentine หากจะกดกันนะฮะแต่ถ้าใครยังไม่กดขอเตือนไว้เลยว่า Festival กำลังจะมา ดี เอ็น Valentine เก่งจริงๆผู้เล่นตู้ญี่ปุ่นโหวตให้กันเป็นแบบว่า สาม เอส กันหลายตัวคะแนนเกือบจะสิบนะจาก สิบ เต็ม สิบ คะแนนเกือบจะ สิบ นะตอนนี้อยู่ในขั้นประมวลผลจะอยู่ที่ เก้าจุดห้า ซึ่งมันลงได้ เอส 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 หลายรอบมากเอ่อโหมดโหมด End Game Content ก็ได้ สาม เอส พี วี พี ก็ สาม เอส โหมดอะไรต่างๆนานาก็ได้ สาม เอส ซื้อมัน สาม เอส เยอะมากยกเว้น Auto Mode กับ support ช่อง สี่ ที่ได้แบบระดับต่ำๆเพราะว่าตัวละครมันไม่ใช่ทางนั้นเนาะเรียกได้ว่าเป็นตัว seasonal อีกตัวหนึ่งที่แบบว่าโอ้ว้าวทำออกมาได้ดีทำออกมาไม่อ่อมไม่คั่นเวลานะฮะก็ประมาณนั้นแหละฮะจะกดก็คำนวณเพชรกันให้ดีนะฮะแต่ว่า festival มาปลายเดือนเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย